สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทอง ประจำวันศุกร์ที่ 6 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 มีหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมราคาทองคำในตลาดโลกสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันทองคำที่ซื้อขายบ้านเรากับราคาตก อธิบายได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ราคาทองคำในตลาดโลก quote เป็น US ดอลลาร์เงินสกุลดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกที่ทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินโภคภัณฑ์นะครับ <coughs> การซื้อขายน้ำมันสินค้าอะไรต่างๆทั้งหลายในโลกนี้ต่างก็ quote กันเป็นรูปสกุลเงินดอลลาร์ทั้งนั้น ทีนี้ช่วงนี้ค่าเงินดอลลาร์ตกทั้งนี้เนื่องจากว่าตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของสหรัฐจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เมื่อมีการลดดอกเบี้ย US ดอลลาร์ก็จะมีค่าอ่อนลงนั่นเอง ในขณะเดียวกันทางธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ได้มีวี่แววนะครับว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเราจะยังคงอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอยู่ที่ประมาณ 2.50% เทียบกับดอกเบี้ยของเฟดณเวลานี้อยู่ที่ 5.25% ถึง 5.50% แต่ว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์หรือว่ามองไปข้างหน้ามองว่าสหรัฐอเมริกาจะลดดอกเบี้ยลงด้วยเหตุนี้เองค่าเงินดอลลาร์จึงอ่อนตัวลงค่าเงินเยนก็ในช่วงที่ผ่านมาก็แข็งค่าขึ้นสวนทางกันรวมทั้งค่าเงินบาทด้วย อย่างเช่นในวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงนั้นที่ทองคำเนี่ยทำราคาพีคนะครับบ้านเราราคาทองคำโค้ดกันที่ 42,150 บาทต่อทองคำน้ำหนัก 1 บาท แต่ตอนนั้นเงินบาทเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับเทียบได้ที่ 35.96 บาทต่อ 1 ดอลลาร์แต่มาวันนี้นะครับทองคำเทรดกันที่ระดับ 2,519 เหรียญต่อออนซ์แต่บ้านเรานะครับซื้อขายทองคำที่ 40,000 บาทต่อทองคำน้ำหนัก 1 บาท ที่ราคาลดลงทั้งนี้เนื่องจากว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นวันนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 33.55 เมื่อค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ก็ทำให้เงินบาทนั้นมีอำนาจซื้อทองคำมากยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้เองราคาทองคำจึงไม่ได้อ่อนตัวลงไปนะครับเมื่อเทียบเงินบาทนะครับในเทียบกับทางด้านตลาดโลก แต่ว่า ถ้าหากว่าไปดูบทวิเคราะห์ของทาง Goldman Sachs นะครับ JP Morgan หรือว่า Bank of America ต่างก็ ออกมาตั้งสมมติฐานนะครับหรือว่า ให้น้ำหนักสำหรับนักลงทุนที่จะถือครองหรือว่าเข้าไปถือครองทองคำได้เนื่องจากว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆทั้งหลายรวมทั้งเรื่องความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ต่างก็สนับสนุนนะครับ เรื่องของราคาทองคำที่จะ วิ่งทำราคาต่อไป Goldman Sachs เองเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งเป้าหมายราคาทองคำในปี 2025 ที่ 2,700 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์นะครับพร้อมแนะนำให้ถือทองคำ แท่งใน ระยะยาว แต่อีกสาเหตุที่สำคัญนะครับที่ทำให้ทองคำกลับมาเป็นที่นิยมของนักลงทุนก่อนหน้านี้นะครับนักลงทุนเอเชียนะครับเป็นผู้ที่ลงทุนค่อนข้างที่จะมากในตลาดทองคำแต่ตอนนี้นักลงทุนรายย่อยจากซีกโลกตะวันตกนะครับอเมริกาเหนือหรือยุโรปเริ่มที่จะกลับมาลงทุนใน ทองคำแล้วนะครับโดยลงทุนผ่านกองทุน ETF ที่มีทองคำ หนุนหลังอยู่ แต่ว่าปัจจัยที่ช่วยขับเคลื่อนราคาทองคำ ที่มีผลมากที่สุดก็คือเรื่องของการซื้อ ทองคำของธนาคารกลางต่างๆทั้งหลายทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางรัสเซียจีนอินเดียหรือว่ากลุ่มประเทศ BRICS นะครับ ที่เริ่มออกจาก ระบบดอลลาร์โดยขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกไปเมื่อขายไปได้ดอลลาร์มาก็เอาดอลลาร์นั้นไป ซื้อทองคำหรือว่าถือครองทองคำแทนเดิมทีในระบบธนาคารกลางนะครับทรัพย์สินที่ถือว่า เป็นทรัพย์สินเกรด A ที่ถือครองกัน นิยมถือครองกันนะครับก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ US Treasuries แต่มาวันนี้ความน่าดึงดูดใจในการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐเองมีการก่อหนี้แบบไม่มีเพดานหนี้สาธารณะปัจจุบันอยู่ที่ระดับ35ล้านล้านเหรียญ และ งบประมาณการขาดดุลนะครับ ปีต่อปีเนี่ยคิดว่าจะอยู่ในระหว่าง2ล้านล้านเหรียญในระยะเวลา ต่อไปนะครับซึ่ง วิธีเดียวนะครับที่ทางสหรัฐอเมริกาจะสามารถ finance การใช้จ่ายเกินตัวได้ก็คือการออกพันธบัตรใหม่นะครับมา refinance หนี้เก่าหรือว่ามา finance หนี้ใหม่ การออกพันธบัตรก็คือการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบนั่นเองพอท้ายที่สุดมาเฟดเองก็คงอั้นไม่ไหวนะครับก็คงต้องเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมิฉะนั้นรัฐบาลของสหรัฐก็จะไม่สามารถขายพันธบัตรได้ก็จะถังแตกหรือไม่ก็ผิดนัดชำระหนี้นี่คือความเสี่ยงในเรื่องของหนี้ของทางด้านสหรัฐจึงทำให้แนวโน้มนะครับที่คนดูในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์แล้วมองว่าน่าที่จะอ่อนตัวมากกว่า บวกกับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งมีความไม่แน่นอนอยู่หลายคนกลัวว่าจะเกิด recession นะครับถ้าหากว่ายังคงดอกเบี้ยในระดับปัจจุบันสูง เกินไปหรือว่านานเกินไปมีนักวิเคราะห์ บางคนมองว่าเฟดเองช้าไปนะครับในการลดดอกเบี้ยคงไม่ทันการนะครับถ้าไม่ทันการถ้าหากว่าเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะ recession แล้วก็ยากนะครับที่จะทำให้ฟื้นกลับมาเมื่อเข้าสู่ภาวะ recession นะครับ ก็คงจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเฟดลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อที่จะสกัดไม่ให้เกิด recession ก็เท่ากับว่าเฟด ยกธงขาวยอมแพ้ในเรื่องของเงินเฟ้อหรือเปล่าไม่ปกป้องเงินเฟ้ออีกต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเฟดก็เจอสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ลดดอกเบี้ย เศรษฐกิจ จะพังตลาดอสังหารวมทั้งจะเลยไปถึงเรื่องหนี้เสียในระบบธนาคารแต่ถ้าลด ดอกเบี้ยก็จะทำให้ US ดอลลาร์อ่อน เรื่องของเงินเฟ้อก็จะกลับมาเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าสินค้า ต่างๆจากทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งจากจีนสินค้าก็จะมีราคาแพงขึ้นก็จะทำให้ สหรัฐอเมริกาประสบกับปัญหาของเงินเฟ้อ แปลความอีกด้านหนึ่งก็คือการเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ นี่คือปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผู้คนนะครับออกจากดอลลาร์หันไปถือทรัพย์สินที่จับต้องได้เช่นทองคำ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่อง ความเสี่ยง ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ หลังจากเกิดสงครามยูเครนทางสหรัฐอเมริกายุโรปและประเทศพันธมิตรมีการยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียไปประมาณ 300,000 กว่าล้าน ซึ่งเรื่องนี้ทำให้หลายๆประเทศนะครับรู้สึกไม่มั่นใจที่จะถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่อไปเพราะไม่รู้ว่าจะถูกยึดหรือว่าจะถูกแซงชั่นไปเมื่อใดถ้าหากว่ามีการดำเนินนโยบายการต่างประเทศที่ไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของทางด้านวอชิงตัน DC ตอนนี้มีอยู่หลายประเทศนะครับเริ่มที่ต้องการที่จะออกจาก อิทธิพลของกลุ่ม G7 หันมาคบค้าสมาคมกับกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีสมาชิก10 ประเทศแล้วบราซิลรัสเซียอินเดียจีนเซาท์แอฟริกา อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย UAE อียิปต์รวมทั้งเอธิโอเปียซึ่งกลุ่ม เศรษฐกิจนี้ ซึ่งกำลังรวมตัวกันนะครับจะสร้าง ระเบียบการเงินรวมทั้งระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ที่ออกจากระบบดอลลาร์ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าตุรกีแสดงความสนใจนะครับที่จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS ทั้งในภูมิภาค Southeast Asia บ้านเราไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยมาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียก็สนใจที่จะเข้ากลุ่ม BRICS การเข้ากลุ่ม BRICS หมายความว่าประเทศต่างๆทั้งหลายนะครับที่เป็นสมาชิกจะค้าขายกันด้วยเงินสกุลของตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เองความต้องการดอลลาร์นะครับต่อไปจะลดลงเมื่อดอลลาร์ลดลงในขณะที่เฟดไม่สามารถหรือว่ารัฐบาลสหรัฐไม่สามารถที่จะลดนะครับ การใช้จ่ายหรือว่าลดการเพิ่มปริมาณดอลลาร์เข้าไปในระบบได้ก็จะทำให้สหรัฐอเมริกาเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อนะครับเพราะว่า demand สำหรับดอลลาร์ไม่มีเหมือนเดิมอีกต่อไป ในอนาคตนี่คือความเสี่ยงทางด้าน ภูมิรัฐศาสตร์อีกแง่หนึ่งนะครับนอกเหนือจากสงครามยูเครนหรือว่าสงคราม ของทางด้าน อิสราเอลซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินไปอยู่ทุกครั้งเมื่อเกิดสงครามนักลงทุนก็จะหันมาถือครองทรัพย์สินที่มั่นคงปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้อยู่ในระบบแบงก์นะครับนั่นก็คือ ทองคำนั่นเอง ในช่วง ไตรมาสแรกหรือว่าในช่วง ครึ่งแรกของปีนี้ปรากฏว่าธนาคารกลางยังคง เดินหน้านะครับซื้อ ทองคำนะครับมีรายงานว่าซื้อรวมกันไปประมาณ480ตันซึ่งค่อนข้างที่จะมากนะครับ สะท้อนให้เห็น ถึงความไม่มั่นใจที่จะถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอีกต่อไปนี่คือแนวโน้ม ของสถานการณ์ที่เกื้อหนุนนะครับหรือว่าสนับสนุนปัจจัยพื้นฐาน ของทองคำซึ่งจะทำราคาหรือวิ่งได้ต่อไปจนกว่าโลกนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการเงินที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นตอนนี้นะครับทองเงินสินค้าโภคภัณฑ์จะยังคงเดินหน้าทำราคาสูงต่อไป ในช่วงระหว่าง การ เดินไปข้างหน้านั้นอาจจะมีการปรับฐานบ้างนะครับแต่แนวโน้ม ตลาดของสินค้าโภคภัณฑ์ค่อนข้างที่จะ สดใส ก็เป็นความเสี่ยงนะครับสำหรับ ใน ตลาดอื่นนะครับที่ อยู่ในระบบเดิมก็คือระบบ banking เดิมเนื่องจากว่าตอนนี้มีหนี้ค่อนข้างที่จะ มากนะครับปีหน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับจะมีการ reset หรือว่าปรับโครงสร้างหนี้โลกหรือเปล่าเพราะว่าหนี้โลกตอนนี้ 315 ล้านล้านเหรียญหรือว่าประมาณ320ล้านล้านเหรียญนะครับสูงกว่า GDP โลกประมาณ3เท่าไปต่อ ไม่ได้นะครับยกเว้นว่าจะต้องพิมพ์เงินและการพิมพ์เงินนั่นอย่างที่บอกก็จะนำไปสู่ เรื่องของทางด้านเงินเฟ้อ ยิ่งถ้ากลุ่ม BRICS นะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะคิดค้น หรือว่าสร้างระบบชำระ เงินขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องผ่านระบบ SWIFT ของทางด้านสหรัฐอเมริกาก็จะทำให้กลุ่มประเทศสมาชิก BRICS สามารถที่จะเลี่ยงนะครับไม่ต้องใช้ดอลลาร์ไม่ต้องใช้แพลตฟอร์มของระบบ SWIFT แต่ว่าใช้ระบบแพลตฟอร์มของตัวเองซึ่งอาจจะเป็นระบบบล็อกเชนมารองรับนะครับ ก็ต้องจับตาดูเวที BRICS Summit นี้ว่าจะมีการรับรองระบบชำระเงินใหม่ หรือเปล่ารวมทั้งจะมีการเอาทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์มาหนุนหลังค่าเงินของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่ม BRICS เองต้องการที่จะสร้างความแตกต่างนะครับปัจจุบันเรากำลังอยู่ในระบบเงินกระดาษอยู่ไม่มีทรัพย์สินอะไรหนุนหลังกระดาษที่พิมพ์ออกมาเงินกระดาษที่พิมพ์ออกมา ใช้เครดิต หรือว่า คำมั่นคำสัญญาของรัฐบาลว่าจะสามารถเก็บภาษีรายได้เพียงพอมาจ่ายหนี้นะครับแต่ว่าตัว เงินตราที่ออกไปนั้น ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรหนุนหลังเลย ซึ่งก็ทำให้ทางรัฐบาลย่ามใจนะครับมีการเพิ่มปริมาณเงินพิมพ์เงินขึ้นไปก่อให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อหรือว่าวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินโลกณเวลานี้เพื่อจะให้เงินกลุ่ม BRICS นั้นมีเสถียรภาพนะครับก็คงต้องหันกลับมา ใช้ทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์มาหนุนหลังอันเห็นได้จากการที่รัสเซียมีการประกาศว่าจะซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องจีนเองก็แอบตะลุยซื้อทองคำกลุ่ม BRICS มีความพร้อมอย่างมากในการที่จะใช้ทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์มาหนุนค่าเงินของตัวเองต่อไปด้วยเหตุนี้เองอนาคต ของราคาทองคำน่าที่จะสดใสต่อไป สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ